ต่อไปเป็นชาวราศีกันค่ะ อาจารย์คะชาวราศีกันเกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่คะ
ชาวราศีกันนะครับเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมถึง ยี่สิบ กันยายนนะครับเรามาดูกันว่าชาวราศีกันประจำเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
สองห้าหกแปด จะเป็นยังไงตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างค่ะ ส่งกระแสจิตมาสำหรับชาวราศีกันนะคะ พร้อมกับตั้งคำถามรอไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอภาพรวมเสร็จเราจะได้คุยกันเรื่องคำถามนะคะ ค่ะ ชาวราศีกันส่งกระแสจิตมาเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์ขาค่ะ เรียบร้อยค่ะ รออาจารย์จัดไพ่นิดนึงนะคะ
มาชาวราศีกัน
อ่ะ มาชาวราศีกันค่ะ อ่า ดูกันค่ะ ชาวราศีกันค่ะ
ชาวราศีกันช่วงเนี้ยตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดเลย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เพราะไพ่เป็นบอกว่าฉันต้องใช้ดาบฟันในการแก้ไขปัญหาต่างๆและจะนำมาซึ่งความสำเร็จ
อ่า ค่ะ
จะเลือกซ้ายเลือกขวาไปต่อหรือพอแค่นี้จงเลือกซะและไพ่มันบอกว่าชาวราศีกันในเดือนนี้จะมีการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่
อ่า ค่ะ
การเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ในช่วงกุมภา
ค่ะ ค่ะ
ให้ระวังการทะเลาะวิวาทการมีปากเสียง
อ่า
นะครับผมแล้วก็ไพ่ทุกอย่างรู้สึกว่ามันช้ามันเนิบ
อืม อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็การจัดการอสังหาเอ้ยมีผู้หญิงคอย manage จัดการอะไรบางอย่าง
ผู้หญิงค่ะค่ะ ค่ะ
และไพ่คำว่า Ten of Cups หมายถึงคำว่าครอบครัวหรือเรื่องราวของคนในครอบครัว
อืม ค่ะ
อุปสรรคปัญหาอาจจะเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วไพ่ The Chariot หมายถึงว่าชาวต่างประเทศชาวต่างชาติ
เกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่ะ
ใจคิดเรื่องการเงินก็จะได้เงินมาก็เหนื่อยนะครับ
เหนื่อย
ให้ระวังการทะเลาะวิวาทหรือการมีปากเสียงให้ใจเย็นๆรวมทั้งการแข่งขันการฟาดฟันกันสูงมากชาวราศีกัน
อ่า ให้ใจเย็นๆนะคะ ค่ะ แคปชั่นค่ะอาจารย์ขา
ชาวราศีกันช่วงนี้อาจจะมีเรื่องแบบต้องแข่งขันฟาดฟันกันสูง
อ่าค่ะ
เดินทางไปต่างประเทศตัดสินใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้จงเลือกเลย
อ่า ค่ะ นะคะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีกันค่ะ มีคำถามจากชาวราศีกันค่ะ อาจารย์คะ คนรักจะกลับมาไหม จะได้เดินทางไปเรียนต่างประเทศไหม
ดูไพ่ใบนี้เลยจำได้ไหม
สอบสัมภาษณ์แล้ว
ผมบอกว่าการเริ่มงานใหม่หรือการโปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางไปต่างประเทศและ
ค่ะ
The Chariot ไพ่ฝรั่งหัวทองไพ่ต่างประเทศต่างชาติแสดงว่ามีโอกาสนะ
ค่ะ มีโอกาสค่ะ
ใช้คำนี้
อ่ะ โชค คำถามข้อที่สาม โชคลาภจะถูกวันอาจจะถูกหวยไหม
จะถูกหวยไหม อ่ะ
อ่ะ
ให้ท่านแรกที่นึกถึงว่าคนรักจะกลับมาไหมนึกถึงคนรักเก่าแล้วกัน
ค่ะ
นะท่านนี้นะ
นึกถึงคนรักนะคะ
ตั้งจิตดูซิ
ส่งกระแสจิตมาเลยค่ะ สำหรับคำถามข้อนี้นะคะ
ถามคำถามหรืออะไรก็ตามส่งหัวใจเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจแค่นั้นผมก็พอแล้วนะครับส่งกำลังใจให้กันนะดูซิว่าเป็นยังไงบ้างคนรักจะกลับมาไหมคนรักเก่า
ค่ะ คนรักจะกลับมาไหม
โอ้โหถามถึงคนรักไพ่ Two of Cups ก็ก็ก็ขึ้น
อ่ะมาเลย
ไพ่คนรักแล้วก็ขึ้นเลย คนรัก
นะคะ
มีความลังเลใจ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เหมือนอิสระ
ค่ะ
ไพ่ใบนี้นะเหมือนเป็นคนเป็นโสดรักไม่ผูกพัน
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ตัวเราหรือตัวเขาไม่รู้ไพ่มันบอกว่ารักสนุกแบบรักไม่ผูกพันไม่ยึดมั่น
ค่ะ ค่ะ อ่า
ถามถึงคนรักว่าเขาจะกลับมาไหมกลับมาก็กลับมานะแต่อาจจะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
เขาอาจจะยังไม่รู้สึกว่าสานสัมพันธ์ใดๆมีโอกาสได้กลับมาแน่แต่เขาก็ยังรู้สึกแบบชิลดูนี่ เก็บกระเป๋าพร้อมเดินทางและไพ่ของคนรักเนี่ย Two of Cups ใช้คำคำนี้เลยนะครับ มีโอกาสจะกลับมานะแต่อาจจะยังแบบยังไม่เป็นเหมือนเดิมใช้คำนี้
ค่ะ อ่า นะคะ โชคลาภตอบเออเดินทางตอบไปแล้ว
แป๊บหนึ่งนะ เรื่องของความรักเนี่ยให้ลองไปขอสิ
ค่ะ
ถ้าคนนี้เป็นคนมีบุญว่าเป็นคนมีบุญว่าบุญบารมีวาสนาคู่กันกับเราได้ไปไหว้พระแม่อุมาที่วัดแขกแล้วพูดชื่อคนคนนี้หากคนคนนี้พูดชื่อเลยเลยนะหากคนคนนี้เป็นคนมีบุญบารมีศีลเสมอกันขอให้ได้อยู่เคียงข้างกันแต่ถ้าไม่ใช่ขอให้กระเด็นออกจากชีวิตและมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้ได้เห็นเลย
อื ม อ๋อค่ะ
นะครับ
นะคะ อันนี้อาจารย์แนะนำแล้วนะคะ
อ่ะ
ต่อไปการเรียนเดินทางไปต่างประเทศตอบแล้วนะคะ
มีโอกาสจะได้ไปนะเพราะไพ่มันขึ้นว่ามีโอกาสจะได้ไปเพราะผมพูดตั้งแต่แรกเลยต่างประเทศต่างชาติ
มีโอกาสจะได้ไป ค่ะ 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 โชคลาภค่ะ
โชคลาภดูสิ
ดูซิโชคลาภนะคะ คำถามข้อสุดท้ายจะขายที่ดินได้ไหมโชคลาภก่อนนะคะ
ส่งหัวใจให้นะครับจากต่อต่อคำถามอะไรก็ส่งหัวใจให้กำลังใจกัน
ค่ะ เจ้าของคำถามนะคะ ส่งกระแสจิตมาเลยค่ะ
โชคลาภ
มีไหมคะอาจารย์ขา
โชคลาภมีมีแบบเฉียวเฉียดด้วยเส้นยาแดงผ่าแปดเกือบจะไม่ได้แต่สุดท้ายก็ได้แต่ก็
<laughs> ถือว่าดีค่ะก็ได้นะคะ
มันไม่ได้เยอะอะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเสียไปนะแต่ถามว่าดวงคุณก็ยังพอได้ไหมมันยังพอได้
ค่ะ ค่ะ
มันยังพอได้แต่ไม่ได้เยอะนะค่อยๆเล่นค่อยๆอะไรไปแต่มันจะไม่คุ้มเสียใช้คำนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่า ต่อไปค่ะอาจารย์ขา
จะขายที่ดินได้ไหม
จะขายที่ดินได้หรือไม่ค่ะ
จากตอตอนะครับคนที่คำถามต่อจากจากตอตอให้ตั้งจิตนึกถึงเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ละกันให้ไพ่เป็นคนบอกนะมีโอกาสจะได้ขายไหม
ค่ะ นะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจที่ส่งให้อาจารย์เทมนะคะ อาจารย์ขอบคุณด้วยด้วยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับนะ
ค่ะ จะขายที่ดินได้หรือไม่เจ้าของคำถามนะคะ นึกถึงที่ดินแปลงที่ท่านจะขายนะคะ แล้วส่งกระแสจิตมาให้อาจารย์เลยค่ะ ไพ่จะบอกให้นะคะ
ได้
อ่า ยินดีด้วยค่ะ
ฟังนะ ตอนแรกคุณก็มีความลังเลใจอึดอัดใจว่าจะได้ไหมได้แบบเฉียดฉิววินาทีสุดท้ายเส้นยาแดงผ่าแปดคิดว่าจะไม่ได้ด้วยนะไอ้ที่ดินตรงเนี้ยเกือบจะขายไม่ได้สุดท้ายได้แน่นอน
อ่าฮะ ค่ะ
เรื่องเงินไพ่เงินขึ้นเนี่ยได้เงินก้อนโตได้เงินแน่นอนขายที่ได้ขอ
อืม
confirm และอีกไพ่ใบหนึ่งมันตอบว่าทำไมผมถึงกล้า confirm ว่าคุณจะขายได้เพราะไพ่ The Temperance หมายถึงว่าการโยกย้ายที่อยู่ เก้า สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า meaning ว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วคุณต้องย้ายออกไป
อา
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับต่อต่อท่านนี้ด้วยนะคะที่ตั้งคำถามนี้
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
อันนี้ไพ่ตอบละเอียดมาก
ไพ่ตอบละเอียดมากเลยค่ะ
เกือบจะขายไม่ได้ด้วยนะ
นะคะอาๆค่ะ
ตอนแรกตกลงราคาไม่ได้หรือไม่ได้ราคาตามที่เราต้องการแต่สุดท้ายมันจะได้
ค่ะ ได้นะคะก็ยินดีด้วยนะคะ
อืม
อะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ที่อยากมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากติดตามอาจารย์ได้ทางช่องทางไหนคะ
ครับแอปดำแอปแดงแอปฟ้าแอปเขียวนะครับพิมพ์คำว่า
ค่ะ
Dr Thames ทาโร่คันนะครับ ไปกดติดตามกันก่อนนะครับ ไปดูดวงรายสัปดาห์ของคนทั้ง เจ็ด วันประจำสัปดาห์ดวง หนึ่ง นาทีกับ Dr Thames นะครับ แล้วก็ดวง
ค่ะ
สิบสอง ราศีที่ผมถ่ายช่องส่องทะลุฟ้าประจำเดือนต่างๆด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
และถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์
ค่ะ
Official ถามคิวถามอะไรได้แล้วค่าดูดวงไม่ได้แพงนะครับ
อา
เป็นหลักร้อย และเอาเงินแบ่งเอาไปทำบุญต่อด้วยเช่นกัน เพื่อขอบคุณเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะได้เจอกันเมื่อถึงเวลาเจ้ากรรมนายเวรเขาเปิดทางให้ครับ
อา ค่ะ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้วพระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลยเงิน นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน ครับนี่ก็สิบสองนิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ หลังจากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับสามสามเหลี่ยมสองหน้านะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ